ก็ไม่แปลกอะไรที่เมื่อเสด็จสวรรคตแล้วก็ตอนนี้ก็มีคำพูดออกมาเยอะแยะว่า ดีใจที่เกิดในรัชกาลที่9ฉันเป็นคนในแผ่นดินรัชกาลที่9อะไรก็แล้วแต่แน่นอนมัน ท่านประเสริฐเหลือเกิน คือหาที่ไหนจะมาใครจะมาเสมอเหมือนได้มันคงไม่มี ทรงเป็นแบบอย่าง ที่ดีในทุกๆด้านที่จะให้เรา ประชาชนเนี่ย ดำเนินชีวิตตามได้นะคะ ถ้าจะ ระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะอยากจะทำอะไรถวายพระองค์ท่านก็อย่าฉาบฉวยนะคะ ตั้งสติให้ดี ทำสานต่อ สิ่งที่พระองค์ทรงทำไว้นะคะ เพื่อให้ประเทศไทยของเราเนี่ย เจริญก้าวหน้าวัฒนาถาวรต่อไปนะคะ